นะครับและท่านก็จะขึ้นไปทำพิธี มอบประกาศเกียรติคุณบัตร
นะครับโดยเฉพาะคนในตระกูลจากนะครับฝ่ายเจ้าหน้าที่ มาเมาแอมาเลยความรู้ คิดว่ามีเงินอยู่10 บาทและแบ่งไป5 บาท
กำลังเดินทางมาครับ
แล้วก็มีท่านผู้มีเกียรติท่านหนึ่ง
พลตรีกิจจาศรีทองกุลนะคะผู้บัญชาการทหารบกจังหวัดสุราษฎร์ธานี
60 ครั้ง 72 ครั้ง 84 ครั้งและ 96 ครั้ง
ธรบุติ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในนามบริจาคโลหิตในวันนี้ ตามที่งานด้านบริจาคทางศูนย์ เป็นจำนวนมาก และมีจำนวนครั้งบริจาคเพิ่มมากขึ้น เหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมกับที่ระลึกแก่ผู้บริจาคประจำปี
ที่บริจาคโลหิตและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับโลหิตนะครับแล้วก็มอบเข็มที่ระลึกให้กับผู้บริจาคโลหิตทุกท่านในวันนี้ นะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถองค์สภา
พระยันยงอุทธาภรณ์